รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้า ทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคาสิริอีกเช่นเคยทางททบ 5 ค่ะสำหรับวันนี้จะมีข่าวฮอตอะไรเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝากตามไปชมกันเลยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดตัว Health Rider อย่างเป็นทางการ รับวันอสมแห่งชาติปี 2567 หนุนนโยบายรัฐบาลนายกเศรษฐา โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ยกระดับปรับระบบสุขภาพเพื่อประชาชน ด้วยบริการจัดส่งยาถึงบ้าน ลดแออัด ลดรอคอย พร้อมให้คำแนะนำผ่านระบบเภสัชกรรมทางไกล ควบคู่การเสริมรายได้ให้อสมและบุคลากรสาธารณสุข ล่าสุดมี Health Rider ครอบคลุม 32 จังหวัด จัดส่งยาแล้วกว่า 40,000 ออเดอร์ ผู้ป่วยพึงพอใจเรื่องความรวดเร็ว ลดรอคอยยาสูงถึงกว่า99%พร้อมกันนี้ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดงานเชิดชูเกียรติอสม จากอสมคุณภาพสู่ Health Rider มอบเกียรติบัตรและเสื้อสามารถให้กับอสมดีเด่นระดับจังหวัด ระดับเขตสุขภาพที่ 1 2 3 ระดับภาคเหนือ และระดับชาติรวม 11 สาขา และมอบชุดไรเดอร์ให้กับ Health Rider 15 อำเภอ โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายเทวาปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ อสม และจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมงานกว่า 2,600 คน
ที่มาของ Health Rider เนี่ยเป็นวิธีคิดเป็นนวัตกรรมที่กระทรวงสาธารณสุขเราเองได้เห็นภาพของการทำหน้าที่ของพี่น้องอสมที่อำเภอปัวของเราจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการนายแพทย์กิติศักดิ์เกษตรสินสมบัติท่านได้ทำริเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2566 หลังจากที่เรารับมาทำหน้าที่ประกาศนโยบายยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวและเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับโอกาสการเข้าถึงการบริการให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นกิจกรรมการส่งยาถึงบ้านเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่เราคิดถึงก็เห็นภาพที่ยุพราชปัวทำดีก็เลยนำมาขับเคลื่อนเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขขณะนี้ก็ประกาศไปโรงพยาบาลเข้าร่วมโครงการทั้งหมดขณะนี้ทั้งประเทศ 184 แห่งพี่น้องอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราที่ได้รับการคัดเลือกสมัครเข้ามาร่วมโครงการ 1,414 คน เฉพาะที่น่านเนี่ย78 คน ที่ยุพราชปัวเรา 14 คน ถือเป็นโอกาสการทำงานของพี่น้องอสมที่สามารถจะมีรายได้หรือมีค่าตอบแทนหรือมีค่าจ้างได้เพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าพี่น้องอสมเขาเป็นอาสาสมัคร ภาครัฐไม่สามารถจ่ายค่าจ้างเป็นเงินเดือนค่าตอบแทนได้ โครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่มีความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน ที่มารับงานจากเราต่อในการที่จะจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ภาคเอกชนเขาก็ไปดำเนินการในการที่จะจัดจ้างพี่น้องอสมตามที่เรากำหนดคุณสมบัติ สิ่งเหล่านี้เองก็จะทำให้พี่น้องอสมมีโอกาสที่จะรับค่าจ้างค่าตอบแทนได้โครงการนี้เป็นการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมได้ ไม่ว่าจะอยู่สังกัดกระทรวงไหน ถ้าจัดบริการด้านสาธารณสุข ทุกสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมที่เราจะมีการพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นฝากไปถึงพี่น้องประชาชน ท่านสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างสะดวกปลอดภัย ไม่แออัดค่าสูญเสียโอกาสต่างๆของท่าน ท่านสามารถใช้บริการได้ ส่วนพี่น้องอสมโครงการนี้เราจัดเพื่อให้พี่น้องอสมได้มีโอกาสทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน เป็นรูปธรรมมากขึ้น จะใช้เป็นวิธีการสื่อสารในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับมิติสุขภาพกับพี่น้องประชาชนได้โดยตรง ไม่ใช่เพียงการส่งยาอย่างเดียว การนำทำหน้าที่ของเราก็จะครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น และที่สำคัญครับเรามั่นใจว่าโครงการนี้จะยั่งยืน
จริงๆแล้ว ในอดีตเนี่ยก็คือว่าคนไข้ที่มารับบริการนะครับจำนวนมากก็หลังจากตรวจรักษาเสร็จแล้วก็ต้องรอรับยานะครับก็เนื่องจากว่าผู้ป่วยมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นคนไข้แต่ละคนที่มาโรงพยาบาลจะเสียเวลาคอยในโรงพยาบาลค่อนข้างมากนะครับก็ทำให้เกิดความแออัดในโรงพยาบาลนะครับอันนี้คือเป็นประเด็นที่1อันที่2เป็นเรื่องนโยบายที่ว่า เราจะทำอย่างไรที่จะลดความแออัดนะครับแล้วก็เราก็เลยมองว่ามันมีกระบวนการหนึ่งก็คือคนไข้ส่วนหนึ่งนะครับที่ ทานยาประจำอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะกลับบ้านได้เร็วขึ้นถ้าเรามี บุคลากรหรือมีระบบส่งยาไปให้ที่บ้านเขาจะลดระยะเวลารอคอยในขณะที่ รอรับยาได้อันนี้จะตัดได้เลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราอย่างของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเราวันหนึ่งมีผู้มาใช้บริการตรงนี้ประมาณ50คนต่อวันถ้าเทียบแล้วก็สามารถลดความแออัดได้ถึงเกือบ 20% ของผู้ป่วยที่มารับบริการผู้ป่วยตึกผู้ป่วยนอกนะครับที่เราทำมา 3-4 เดือนนี้นะครับ ในช่วงเดือนแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับวันหนึ่งประมาณ20รายแต่หลังจากเราให้ไปบริการสักเดือน2เดือนเขาก็จะมีการพูดต่อกันแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าพอเราสำรวจความพึงพอใจนะครับพึงพอใจมากถึง 91% ก็เพราะพอใจ 9% ก็คือพึงพอใจ 100% คนที่เป็น Health Rider นะครับก็ต้องผ่านการขึ้นทะเบียนเพราะฉะนั้นเราก็มีการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับอย่างเช่นที่ชัดเจนมากเป้าหมายแรกเราก็คืออสมซึ่งปกติก็มีความรู้พื้นฐานระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อสมมีจุดเด่นก็คือรู้จักชุมชนรู้จักทุกคนที่อยู่ในความดูแลของตัวเองก็สามารถติดตามได้ว่าคนนี้เคยเป็นโรคอะไรก็ติดตามความก้าวหน้าของการเจ็บป่วยของเขาได้นะครับอันนี้คือเรื่องของการควบคุมคุณภาพของผู้ส่งนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเราเรียกว่าใช้เทเลฟาร์มานะครับก็คือการใช้แอปโทรติดต่อนะครับ โดยเภสัชกรหรือแพทย์นะครับก็จะคุยกับผู้ป่วยนะครับหลังจากส่งยาโดยที่ว่าเราให้ความสำคัญกับผู้ป่วยที่ มีการเปลี่ยนยา นะครับถ้าทานยาเดิมประจำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่พอเปลี่ยนยาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเภสัชจะต้อง ทำ telepharma เพื่อตามดูว่าโอเคเข้าใจไหมยาเปลี่ยนรูปแบบนะหรือว่า มียาที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมเภสัชจะต้องมาสร้างความมั่นใจโดยการใช้ telepharmacy นะครับ
ด้านกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสพร้อมสนับสนุนโครงการ Health Rider จะส่งยาผู้ป่วยถึงบ้านยานพาหนะที่ใช้ส่วนใหญ่คือรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดโดยนางเบญจมาภรณ์ ลิมปิเสถียรรองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสกล่าวว่า
ตัวสสเองเนี่ยเรามีแผนงานชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแผนเรื่องอุบัติเหตุเนาะที่เราต้องดูความปลอดภัยโดยแบบพื้นฐานนะคะแล้วทีนี้ถ้าดูบริบทจากที่ในเมืองต่างจังหวัดแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวไรเดอร์เนี่ยเริ่มมีบทบาทนะคะแล้วก็ตัวอสมเองนี่ก็เริ่มมีบทบาทมากถ้าหลายๆคนเคยเห็นในอสมตัวสสเองเนี่ยเราก็สนับสนุนที่อยากจะทำให้ทุกอย่างไม่ใช่แค่เป็นนโยบายอย่างเดียวแต่ทำให้เกิดในชุมชนเป็นตัวอย่างแล้วสามารถกระจายออกไปได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนอกจากที่เรามี Health Rider ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขทำอยู่แล้วเนี่ยสสเรามีทำเรื่องตำบลขับขี่ปลอดภัยเราทำมาค่อนข้างยาวนานพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นพอมาต่อด้วยของตัวไรเดอร์เองเนี่ยจะทำให้แทนที่เราจะต้องไปจ้างแต่ว่าเราทำให้คนที่เป็นอสมซึ่งเขามีความรู้อยู่แล้วแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เรารู้จัก ทุกคนในชุมชนของเราที่แทนที่เราจะแบบว่าเอางานจากข้างบนมาแต่ว่าเป็นการสร้างรายได้นะคะให้กับทางอสมแล้วก็เพิ่มพูนความรู้ค่ะในบทบาทของสสเองเนี่ยเราจะในเรื่องการทำงานร่วมกันทำงานสานพลังกับคนในพื้นที่อันนี้หลักเป็นหลักแน่ๆนะคะอันที่สองคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เห็นเนี่ยก็คือไม่ใช่แค่ว่าเรามีรถเรามีกล่องเรามีต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็รู้จักวินัยจราจรซึ่งจะทำให้ทางตัวไรเดอร์ Health Rider ทุกคนเนี่ยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะงานแต่ละอันเนี่ยเราคิดว่าเป็นงานที่เราไม่ใช่แค่สสทำคนเดียวอันนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ได้มีนโยบายชัดเจนนะคะซึ่งเราหวังว่าในอนาคตเนี่ยตัว Health Rider เนี่ยนอกจากที่จังหวัดน่านที่ตำบลปัวแล้วเนี่ยอยากให้มีในหลายๆจังหวัดนะคะซึ่งสสเองเนี่ยเราก็จะสนับสนุนในเรื่องของชุดความรู้นะคะเพื่อจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีสามารถทำงานได้อย่างแบบมั่นใจนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับชุมชนร่วมกับการสร้างสุขภาวะในพื้นที่ค่ะ
ปัจจุบันสสส มีเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ 189 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน 35 อำเภอ 20 จังหวัด ทำงานร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน อำเภอ นำแนวทางขับขี่ปลอดภัยสู่การปฏิบัติแบบมีส่วนร่วม สร้างตำบลขับขี่ปลอดภัย โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เสริมศักยภาพกลไกระดับตำบลและอำเภอ ลดอุบัติเหตุ ลดบาดเจ็บ ลดความพิการ และลดการเสียชีวิต
Health Rider ขับขี่
นนทบุรีจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ปี 2567 อย่างยิ่งใหญ่ โชว์เสน่ห์อัตลักษณ์ถิ่น ยนต์วิถีเอกลักษณ์ไทย ดันซอฟต์พาวเวอร์ก้าวไกลสู่เมืองเศรษฐกิจดี โดยนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ประจำปี 2567 ย้อนรอยวิถีนนท์ยนต์สายชนสองฝั่งเจ้าพระยา น้อมรำลึกมหาเจษฎาบดินทร์พร้อมด้วยนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี นายอุดรละโหฐาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี นายชาญยุทธเสวสุวรรณผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานคร ร่วมแถลงข่าวณอุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี งานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ที่ทรงมีคุณูปการอย่างอเนกอนันต์ต่อจังหวัดนนทบุรีและประเทศไทย รวมทั้งเพื่อส่งเสริมและผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ภายในจังหวัดนนทบุรี ตามนโยบายของรัฐบาล อาทิแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม อาหารพื้นถิ่นและสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ อีกทั้งเพื่อขับเคลื่อนนโยบายนนทบุรี 6D สู่เมืองน่าอยู่ของผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ในการนำจังหวัดสู่เศรษฐกิจดี
จังหวัดนนท์ของเรานะครับจะจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายน 7 คืนนะครับโดยงานเราเนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมีการแต่งกายย้อนยุคมีสถานีต่างๆ 14 สถานีแล้วก็ยังมีกิจกรรมบนเวทีต่างๆซึ่งมีอยู่หลายเวทีรวมถึงมีการแสดงต่างๆมากมายและที่สำคัญก็คือว่าเราได้ร่วมกันให้ดึงสิ่งดีๆของเมืองนนท์เข้ามารวมอยู่ในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ซึ่งเราจะจัดปีละ1ครั้งเท่านั้นปีนี้เราจะจัด2ฝั่งเลยนะครับก็คือฝั่งเทศบาลนครนนท์บริเวณท่าน้ำนนท์แล้วก็เราก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากมาที่ฝั่งอุทยานกาญจนาภิเษกซึ่งอยู่ติดกับวัดเฉลิมพระเกียรติซึ่งมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวบริเวณนี้วันนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมาเที่ยวกันยามปิดเทอมจูงลูกจูงหลานเรามาเที่ยวใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปจุดเช็คอินต่างๆซึ่งมีให้ถ่ายมากมายทั้งสองฝั่งรวมถึงมีกิจกรรมการแสดงแล้วก็มาชิมอาหารอร่อยๆของเมืองนนท์มาดูของดีเมืองนนท์ที่จะรวมอยู่ที่จุดนี้แล้วก็จะดึงสิ่งดีๆมาอยู่ตามสถานีต่างๆของเมืองนนท์นะครับขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ
จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมชิมช็อปแต่งกายชุดไทยในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ประจำปี 2567 ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก ตำบลบางสีเมือง และบริเวณท่าน้ำนนท์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมีบริการเรือข้ามฟากให้บริการฟรีจากท่าน้ำนนท์มายังท่าน้ำอุทยานกาญจนาภิเษกตลอดระยะเวลาการจัดงาน โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 2567 ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก ตำบลบางสีเมือง และบริเวณท่าน้ำนนท์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เปิดเดินเครื่องโรงงาน KWHB โรงงานสกัดพืชสมุนไพร เพื่อสกัดสารสำคัญจากพืช สู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เครื่องสำอาง อาหารเสริม ยา เครื่องดื่ม ชูนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องจักรที่สามารถสกัดสารระดับนาโน รายแรกของโลก พร้อมผนึกกับบริษัท K-Lab ใช้ห้องแลบ recheck มาตรฐานสารสกัดก่อนส่งมอบให้ลูกค้าตามมาตรฐานสากล โรงงาน KWHB จำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแผว อำเภอสวนส้ม จังหวัดสมุทรสาคร โดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์จิต อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโรงงาน KWHB จำกัด โดยมีนายเอกพันธ์วนโกสุม ประธานกรรมการบริษัท KWHB จำกัด กล่าวรายงาน และดร.กรีฑาวีระนันทนาพันธ์ ประธานที่ปรึกษาบริษัท KWHB จำกัด นายแพทย์สุรวิทย์ศักดานุภาพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร และแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นสักขีพยาน พร้อมกันนี้ได้มีพิธีลงนาม MOU ระหว่างผู้ซื้อและผู้ปลูกสมุนไพร
การสร้างโรงงานสารสกัดจะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศ โดยเอา พืชเกษตร แล้วก็มาทำเป็นสมุนไพรเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ทำพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง นะครับ ผมก็สร้างเครื่องจักรในแนวทางของวิศวกรรมที่ผมเรียนมา แล้วก็มาทำสารสกัดเครื่องสกัด CO2 Critical นะครับ Extractor ร่วมกับลูกชาย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเครื่องสกัด CO2 เนี่ยมันเป็นเครื่องสกัดที่สุดยอดที่เราสร้างขึ้นมาเอง ถ้าเราจะทำ สมุนไพรที่ดีเนี่ย เราต้องมี ต้นน้ำที่ดี ต้นน้ำที่ดีก็คือมีพืชที่ดี พืชที่ดีก็ต้องปลอดสารพิษ ถ้าเราเอาพืชที่มีสารพิษมา แล้วมาสกัด สิ่งที่เราตกค้างก็คือโลหะหนักที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นอันตรายกับคน เรามีอันที่หนึ่งนะครับที่ดีคือต้นน้ำ ต้นน้ำที่ดีก็ใช้ปุ๋ยที่ดี อาจารย์เน้นเสมอว่าปุ๋ยของอาจารย์เป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ และอาจารย์สร้างโรงปุ๋ยให้กับ ประเทศจีนนะครับ สิ่งพวกนี้คือสิ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดวันนี้นะครับ
สำหรับโรงงานแห่งนี้ตั้งงบลงทุนประมาณ 40 ล้านบาท เพื่อก่อสร้างโรงงาน และการติดตั้งเครื่องสกัด เพื่อสกัดสารสำคัญจากพืชสมุนไพร ขณะนี้สามารถดำเนินการผลิตเชิงพาณิชย์ เพื่อสกัดสารสำคัญจากพืชสมุนไพรไทย โดยปัจจุบันโรงสกัดมีขนาดกำลังการผลิตอยู่ที่ 200 กิโลกรัมต่อวัน ภายใต้จุดเด่น การชูนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องจักรที่สามารถสกัดสารระดับนาโน ซึ่งเป็นระดับที่เล็กมาก ส่งผลให้การดูดซึมสารสำคัญในระดับเซลล์ทำได้ดีขึ้น การออกฤทธิ์อาจมีความสามารถเทียบเท่ายาเคมีแผนปัจจุบัน และเครื่องจักรดังกล่าวนี้ใช้ระบบ ultrasonic dynamic เป็นเครื่องแรกของโลก โดยทางสวทช.
ได้ส่งไปตรวจยืนยันกับสิทธิบัตรโลกแล้วว่าเครื่องอุลตราโซนิกไดนามิกนี้มีสาระสำคัญถึง 6 ประการที่ไม่มีใครคิดและเคยผลิตมาก่อน จึงถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกที่วิจัยและพัฒนาโดยคนไทยจนประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตาม KWHB มีทีมวิจัยจะพัฒนาและผลักดันให้สมุนไพรไทยสู่การเป็นสมุนไพรโลกด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์หลอมรวมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยเครื่องมือสกัดสมุนไพรที่ทันสมัยห้องแลบที่มีมาตรฐานสูงทีมบุคลากรที่มีประสบการณ์และความชำนาญขณะเดียวกันมองว่างานวิจัยก่อให้เกิดนวัตกรรมและนวัตกรรมจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
พุทธศาสนิกชนแห่ฉลองซุ้มประตูวัดวังรีบุญเลิศรับปีมหามงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 วัดวังรีบุญเลิศ พร้อมด้วยประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์นายอิสรากรสุวรรณทิพย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียวานิชจำกัด พร้อมครอบครัวและประชาชนในพื้นที่ตำบลดุสิต อำเภอถ้ำพนรา จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดพิธีแห่ฉลองซุ้มประตูที่บูรณะใหม่ เพื่อเทิดพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งซุ้มประตูดังกล่าว สวยเด่นเป็นสัญลักษณ์ บอกทางเข้าวัดวังรีบุญเลิศ พร้อมกันนี้ทางวัดยังได้จัดสร้างพระพุทธรูป ปางประธานพรจำนวน2องค์ และพระพุทธรูปปางสมาธิจำนวน1องค์ ประดิษฐานไว้บนซุ้มประตูทั้ง3ซุ้ม สืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นไทย บรรยากาศภายในงานมีการแสดงรำฟ้อนอวยพร จากนักเรียนโรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ รำฉลองจากคณะแม่บ้านชาววังรี โดยมีพระครูประจักษ์ธรรมวาทีเจ้าอาวาสร่วมอนุโมทนาบุญกับสาธุชนที่มาร่วมกันส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้มั่นคงดำรงอยู่ เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับของเราได้บริจาคเข้าบัญชีวัดนะครับแล้วก็ วัดก็ได้นำมา เป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาวัดนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยซุ้มประตูเนี่ยเราได้สร้างขึ้นมาโดยน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องประชาชนร่วมกับผมนะครับแต่ว่าเนื่องจากหลังคานะครับมันเตี้ยไป เราก็เลยมาปรับปรุงใหม่เพื่อให้ดูสวยงามและให้ เป็นที่บอกทางเวลาพี่น้องประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาทำบุญจะได้เห็นว่าวัดวังรีอยู่ตรงไหนปี 2567 นี้นะครับ จึงขอบอกบุญไปยังทุกท่านนะครับว่าพี่น้องชาววังรีบุญเลิศนะครับร่วมกับ บริษัทเอเชียวานิชจำกัด แล้วก็เราขอเป็นเส้นทางบุญนะครับ เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านในการที่จะร่วมกันให้ท่านนะครับ ได้ บริจาคตามกำลังศรัทธานะครับ ต่อจากนี้ไปเราก็จะสร้างอุโบสถ ร่วมกันกับทุกๆท่านนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญไปอย่างทุกๆท่านเช่นกันนะครับ
โอกาสนี้นายอิสรากรขอร่วมเป็นสะพานบุญบอกกล่าวให้ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญใหญ่งานทอดกฐินสามัคคีวัดวังรีบุญเลิศในวันพฤหัสบดีที่ 31 ตุลาคม 2567 สามารถร่วมทำบุญได้ตั้งแต่วันนี้ผ่านทางบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีกฐินวัดวังรีบุญเลิศเลขที่บัญชี 02043 510 7030 เพื่อรวบรวมเป็นทุนทรัพย์สร้างอุโบสถหลังใหม่ต่อไป
หลวงพ่อติ้ว พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพนัสนิคม ซึ่งแกะมาจากไม้ติ้ว ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ 200 กว่าปี ก่อนสร้างวัดหัวถนน ซึ่งมีสาธุชนให้ความศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น
กลับมาจะเจอกับเรื่องราวของวัดหัวถนนกันต่อนะครับที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับทราบว่าจะมีการจัดงานเพื่อแห่องค์หลวงพ่อติ้วไปรอบชุมชนทุกปีปีละหนึ่งครั้งเพราะเหตุใดถึงต้องมีการจัดงานทุกปีครับพระคุณเจ้า
ก็คือการจัดงานนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ คือผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่ารู้ความก็แห่กันแล้ว แม้แต่หลวงพ่อชาญ จึงมีอายุ100 กว่าอยู่ที่วัดบางบ่อ พื้นเพของท่านมีญาติอยู่ที่นี่ท่านก็เคยมาพัก ตอนเด็กๆท่านก็เคยอยู่หัวถนนนี่ ตอนบวชตอนเป็นหนุ่มท่านก็เคยมา ปี 2559 อาตมาพุทธาภิเษก วัตถุมงคลหลวงพ่อติ้ว ก็ไปกราบอาราธนาท่าน ที่จริงกราบอาราธนาท่านสองรอบ รอบแรกปี 2558 ให้ท่านเมตตา นั่งอธิษฐานจิตเหรียญย้อนยุคที่คณะกรรมการ ท่านได้สร้างเพื่อเป็นการฉลองตำแหน่งเจ้าวาดอาตมา ก็ไปให้พระทั้งหลายนี่ท่านนั่งอธิษฐานจิตที่กุฏิท่านก็คือได้มีโอกาสไปกราบนมัสการหลวงพ่อชาญนี่แหละรูปหนึ่ง ท่านก็บอกว่าและปีอาตมาก็วางฎีกาเมื่อปี 2559 มาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 12 มีนา 2559 ท่านก็ยังพูดถึงอ๋อวัดหัวถนนแล้วรู้จัก ตอนเด็กๆเคยไปแห่พระกับญาติ เอาหลวงพ่อติ้วแห่รอบหมู่บ้านแล้วค่อยเข้ามาสรงน้ำความจำของท่านในเวลานั้นเลิศมากนี่ก็คือแสดงว่า ประวัติการแห่เนี่ยไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ การจัดงานหรือการแห่เนี่ยก็จะพ้องกันต้องกันว่าวันที่ 19 เป็นวันแห่หลวงพ่อติ้วรอบหมู่บ้าน เมื่ออาจจะมีงาน3วันก็เริ่ม 17 ถ้ามีงาน5วันก็เริ่ม 15 แต่วันที่ 19 ไม่เปลี่ยนแปลง เอาหลวงพ่อติ้วแห่รอบหมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังแห่อยู่ ก็แห่นี้ตอนนี้ก็ไปตามถนนที่เป็นถนนคอนกรีตบ้าง แอสฟัลต์บ้างไม่ได้ไปตามท้องนา ด้วยเหตุที่ว่าไม่ไปตามท้องนารอบหมู่บ้านเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าชุมชนมันขยายออกมาก มีจำนวนบ้านเพิ่มขึ้น ไม่มีช่องที่จะให้หลวงพ่อติ้วเข้าแล้วติดขัดไปหมด ก็เลยมีมติกันว่าให้แห่ตามถนน แต่ก็รอบหมู่บ้านเหมือนเดิม นี่คือการจัดงานเนี่ยมันเป็นประเพณีมาเป็นร้อยปีถ้าถามอาตมาว่าปีนี้เป็นปีเท่าไหร่ อาตมาก็เคยถามคนรุ่นปู่ไปก็เขาก็ตอบไม่ถูกว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ เขารู้ความเขาก็แห่งานหลวงพ่อติ้วแล้วเที่ยวงานหลวงพ่อติ้วแล้ว แต่มีหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ คืออุโบสถหลังเก่าที่อาตมาไปค้นเจอหลักฐานก็คือเอกสารว่า โบสถ์วัดนี้มีโบสถ์หลังเก่าอยู่หลังหนึ่ง ได้วิสุงคามสีมาเมื่อปี 2445 รศ. 121 นะนี่คือการแสดงยืนยันได้ว่าวัดนี้ มีชุมชนเก่าแก่มาก่อนหน้านั้นแล้ว จึงมีการสร้างวัด ก็ลองมาสัมผัสดูสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ก็ถือโอกาสนี้แหละเชิญชวน ให้มาแห่องค์หลวงพ่อติ้วในวันที่ 19 เมษายนทุกๆปีเจริญพร
และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเปิดฟ้าแล้วค่ะสำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ